สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ ดาและน้องทิพย์นะคะ พาท่านผู้ชมนะคะ มาที่บ้านอ้อมแก้วนะคะตำบลบ้านโพนอำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครนะคะ พาไปชมนะคะที่ดิน2ไร่นะคะ2ไร่2งานนะคะ อยู่ในหมู่บ้านของเรานะคะ อันนี้ดาเริ่มไลฟ์จากถนน นาแก้วดงน้อยนะคะ มุ่งไปข้างหน้านะคะ ไปโคกศรีสุพรรณอำเภอนาแกนะคะ มุกดาหารได้นะคะ ถ้ากลับหลังก็ไปอำเภอโพนนาแก้วนะคะ แล้วก็เข้าสกลนคร หรือตัดกับถนนเส้น22ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศสองข้างทางนะคะ ก่อนเข้าถึง แยกกลางหมู่บ้านของเรานะคะ
เราจะเลี้ยวตรงแยกกลางหมู่บ้านนะคะ เลย
สี่แยกแรกนะทิพย์เนาะ
ค่ะ เลยแยกแรกนี้ก็คือแยกแรกนี้ก็จะไปบ้านวังประเสื่อม อ้อมแก้วห้วยโจดนะคะอันนี้นะถนนเส้นอ้อมแก้วห้วยโจดแต่เราไม่ได้เลี้ยวแยกนี้ เราจะเลี้ยวแยกถัดไป
จุดสังเกตนะคะ จุดสังเกตก็คือ ซ้ายมือจะมีร้านถูกดีนะคะ ถูกดีเนี่ยตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายตรงซอยข้างหน้านี้เลยนะคะ ตรงเสาไฟฟ้าตรงนี้เลยนะคะ
เลี้ยวเข้าไปประมาณ 700-800 เมตรนะคะ ถึงแปลงที่ดิน
จะเป็นแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม
แล้วก็ตามถนนคอนกรีตเส้นนี้ไปเรื่อยๆ ข้างหน้าเราก็จะไปเจอสี่แยกเนาะ สี่แยกอีกแยกหนึ่ง ก็เราก็ตรงไปไม่ได้เลี้ยวไหนค่ะ เราก็จะตรงถนนเส้นนี้ไปเรื่อยๆ
ที่ดินแปลงนี้ เจ้าของเสนอขายเท่าไหร่นะคะน้องทิพย์
450,000 บาทค่ะ
450,000 บาท เท่ากับว่าอยู่ในหมู่บ้านนะน้องทิพย์เนาะ
ค่ะ ก็
ก็
เนื้อที่กำลังพอดีพอดี ทำสวนทำอะไรได้หลายอย่าง ก็ไม่ได้เล็กเกินไป ไม่ได้น้อย ไม่มาก ไม่น้อยเกินไปค่ะ
แถบบริเวณนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ตลอดเนาะทิพย์เนาะ
ค่ะ
ถ้าใครมาซื้อแปลงนี้ก็ไม่เหงานะคะท่านผู้ชม
ไม่ห่างจากบ้านพวกเรานะคะ ที่ดินแปลงนี้ อันนี้เราก็ จะตรงเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็จะ
นี่ค่ะ ก็จะมาเจอสุดรั้วสีขาวๆนี่ก็จะมาเจอสามแยกนะคะ แถบบริเวณนี้ก็จะเป็น ญาติของดาและทิพย์ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะมาเจอถ้าเราตรงไปนะคะ ตามถนนคอนกรีตก็จะไปเจอวัดสุวรรณรัตนารามนะคะ
วัด
แต่เราจะเลี้ยวซ้ายนะคะเข้ามาตรงซอยนี้เลยนะคะ เข้ามาก็จะมีนะคะ บ้านหลังใหญ่ๆอยู่หลังหนึ่งนะคะ ถ้าสร้างเสร็จใหม่ๆนะคะ
เพิ่งสร้างเสร็จ บ้านน้องเมย์นะคะบ้านน้องเมย์
บ้านน้องเมย์นะคะ เนี่ย
ห่างจากบ้านน้องเมย์ไปประมาณ 50 เมตรเนาะก็ถึงที่ดินของเรา
ใช่
ซ้ายมือ อยู่ซ้ายมือ
ประมาณ50 เมตร ไม่ไกลเลยนะคะ ทางด้านขวามือนะคะ ตรงกันข้ามก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่นะคะ เขาเลี้ยงควายนะคะ เป็น คอกควายของเจ๊ทมนะคะเจ๊ทม
เจ๊ทม ค่ะ อันนี้ก็ถึงที่ดินของเราแล้วค่ะแปลงนี้
ตรงนี้เลยเนี่ยน้อง
ด้านหน้าเขาก็จะถมที่เสมอกับถนนไว้แล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้
ไว้ปลูกบ้านได้เลยนะทิพย์เนาะ
ค่ะไว้สำหรับปลูกบ้านได้เลย แต่ยังไม่ได้ทำรั้วแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวดาก็จะตามน้องทิพย์ลงไปนะคะ ไปจนสุดนู่นนะคะ ทางท้ายแปลงนะคะ ก็ตรงลงไป ยาวเท่าไหร่นะน้องทิพย์ที่ดินแปลงนี้ ยาวประมาณ140 45 เมตรนะทิพย์เนาะ
ค่ะ ด้านหน้ากว้าง 25 เมตร ด้านท้ายกว้าง 13 เมตรค่ะ ประมาณ 13 เมตรกว่าๆ
ค่ะ สภาพพื้นที่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชม
ที่ดินสวยนะคะ อยู่ในหมู่บ้านด้วย แล้วราคาก็ถือว่าไม่แรงมาก
เนาะ
ค่ะ เพราะว่าถ้าติดถนนเส้นอ้อมแก้วห้วยโจดนี้ราคาจะแรงกว่านี้ มันไม่น่ากลัวไง อยู่ในบ้านมันสะดวกสบาย แค่ว่าตรงนี้ยังไม่ได้มาพัฒนาแค่นั้นเอง
ทางด้าน ใช่ ด้านข้างๆนะคะ
เนี่ย
ที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นสวนนะคะ
อันนี้ก็บ้านเพื่อนบ้านข้างๆแปลงของเรา
บ้านหลังใหญ่เลยเนาะทิพย์เนาะ
ค่ะหลังใหญ่ ก็คือบ้านเพื่อนบ้านน่ะ
สร้างเสร็จใหม่ๆอ่ะ
ล้อมรอบอะ
ซ้ายขวาเนาะทิพย์เนาะ
ซ้ายขวา
ซ้ายขวาหน้าด้วย
ซ้ายขวาหน้าหลัง
ซ้ายขวาหน้าหลังมีเพื่อนบ้านอยู่
ค่ะ อันนี้ก็เนี่ยค่ะ ด้านหลัง อันนี้ก็เป็น บ้านเพื่อนบ้านของเรา บ้านตายีนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็น คอกควาย แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะพาไปเดินดูข้างหลังสักหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะพาเดินกลับขึ้นไปด้านหน้านะคะ ไปดูสวนมะเขือเทศข้างๆแปลงของเราไปประมาณ 20 เมตร เขาจะปลูกมะเขือเทศนะคะ เนี่ย อันนี้ก็เดี๋ยวเดิน
เดี๋ยวเราเดินลงไปจนสุดก่อนนะทิพย์เนาะ
ค่ะ
แป๊บหนึ่ง
บ้านเพื่อนบ้านอยู่ล้อมรอบเลยค่ะเนี่ยนะ เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปแล้วก็จะไปวัดดูอีกทีค่ะว่าด้านหน้าเนี่ยของเราเนี่ยกว้างลึก ยาวเท่าไหร่
เดี๋ยวดาและน้องทิพย์นะคะ จะกลับขึ้นไปเลยนะคะ ไปวัดดูข้างหน้าแปลงนะคะว่า กว้างเท่าไหร่นะคะ
อันนี้ก็เดี๋ยวพาไปดูหลักหมุดนะคะ เดี๋ยวก็จับจากหมุดตรงมุม
ได้จะแพนกล้องให้เห็นนะคะ ทางด้านขวามือนี่ก็คือ บ้านเจ๊ถมนะคะ ที่เขาเลี้ยงควายอยู่นะคะ
เขาทำรั้วเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ ก็เป็นเพื่อนบ้านเราถ้าใครมาอยู่นะคะ
อันนี้ก็จะว่า
เดี๋ยวทิปถ่ายรูปตรงข้างหน้านี้ก่อนทิปสักหน่อยก่อน
โอเค
เดี๋ยวลองทิปนะคะ วัดให้ดูก่อนนะคะ อันนี้ก็คือจะเห็นทางด้านทางเข้าของเจ๊ถมเลยนะคะ ตรงกันข้ามกับแปลงเราเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูสวนมะเขือเทศนะคะ ที่ไม่ไกลจากแปลงของเราเนี่ยค่ะ อยู่ด้านหน้าเสาไฟก็อยู่ถัดจากสวนมะเขือเทศไป นิดนึงค่ะ เนี่ย เดี๋ยวจะเดินพาไปดู ถัดจากคอกควายของเจ๊ธมไปเนี่ยก็เป็นสวนมะเขือเทศแล้วค่ะ เนี่ย ไม่ไกล เดินไปแป๊บนึง เนี่ยค่ะ เห็นเขียวๆอยู่ข้างหน้าเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสวนมะเขือเทศของ พี่เผานะคะ พี่เผาเขาก็ทำมะเขือเทศอยู่ แล้วก็ด้านหน้านู้นก็จะเป็นถนนลาดยางนะคะ ไม่ห่างจากสวนมะเขือเทศนี้ไป ไม่ห่างจากเสาไฟไป เนี่ย อันนี้ก็แฟนของพี่เผาก็กำลังเก็บมะเขือเทศอยู่นะคะ ได้บ่ยาย ได้หลายบ่ สุกแล้วบ่มะเขือเทศฮะ เนี่ยแกก็เก็บมะเขือเทศเพิ่งหน้าฤดูนี้ยังเพิ่งออกนะคะ เนี่ย
ยังเขียวๆอยู่เลยเนาะทิพย์เนาะมะเขือเทศเขาเรียกว่ามะเขือเขียวเนาะช่วงนี้เนาะ
ส่วนมะเขือเทศ ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้มะเขือเขียวก็จะได้ราคาดี
เขาจะส่งออกไปนอกเผื่อมันออกไปก็สุกละ
นั่น
เช็คทิปถ่ายรูปก่อน
นั่นก็ข้างหน้าก็จะเป็นเสาไฟนะคะ เลยสุดสวนมะเขือเทศไปก็จะเป็นเสาไฟ เดี๋ยวเราก็จะพา กลับไปขึ้นรถ แล้วก็เดี๋ยวจะพาออกไปดูถนนทางด้านนู้นนะคะ ทางด้านถนนลาดยางทางด้านหน้า อ้อมไปทางด้าน สุดสวนมะเขือเทศ ออกไปไม่ไกลก็จะเป็นถนนลาดยางอ้อมเข้าหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาออกไปกันเลย เนี่ย อันนี้เราก็ย้อนกลับมา ผ่านสวนมะเขือเทศที่เราเดินมาดูเมื่อกี้
เราจะไม่ย้อนกลับเหมือนทางที่เรามาเนาะทิพย์เนาะแล้วมันเพราะว่าถนนมันวนออกได้เนาะทิพย์เนาะ
ค่ะ ค่ะใช่มันจะตัดไป
วนไปข้างหน้าได้
ใส่ถนนอ้อมแก้วห้วยโจดค่ะ
ผ่านไปก็เลี้ยวซ้ายข้างหน้าก็จะเป็นถนนลาดยางเลยนะคะท่านผู้ชม
วนเข้าหมู่บ้าน วนเข้าหมู่บ้านไปก็ไม่ไกลค่ะ โผล่ออกไปก็บ้านเรือนคนก็เต็มแล้วค่ะ ตรงนี้ เดี๋ยว
ตรงนี้พี่เผาเขาก็อยู่ทั้งปีนะคะ ตรงนี้
ค่ะ ใช่ เนี่ย ถ้าเรามองจากตรงนี้เราก็จะเห็นถนนลาดยางเลย เนี่ย ตรงออกมาก็เป็นถนนลาดยาง ตรงออกมาก็เป็นร้านปะยางนะคะ ร้านปะยางร้านใหญ่ๆในหมู่บ้านอ้อมแก้วนี่แหละ ตรงเนี้ยเราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้านนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้าน
ถ้าเราเลี้ยวขวาก็ไปห้วยโจดวังปลาเสื่อมนะคะ แต่ว่าเราจะเลี้ยวซ้ายนะคะ
เลี้ยวซ้ายพาเข้าหมู่บ้าน เนี่ยข้างหน้าเราเนี่ยก็ขวามือก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะคะ อร่อยของบ้านอ้อมแก้ว แต่วันนี้เขาปิดนะคะ วันนี้เขาปิดร้านเจ๊เจี๊ยบนะคะ เราก็จะตรงเข้าไปหมู่บ้านไม่ไกลนะคะ เนี่ยซ้ายมือเนี่ยที่แพนกล้องมานี้ก็จะเป็นท้ายแปลงของเรานะคะ แถวแถวเนี้ยก็จะเป็นถ้ามันทะลุมาได้ก็จะออกตรงนี้พอดีนะคะ เราก็จะตรงมาเรื่อยๆสักหน่อยก็ เราก็จะเห็นรั้วโรงเรียนโพนพิทยาคมนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านเนื้อของเจยุ้ยนะคะ ขายเนื้อเขียงเนื้อนะคะ เขียงเนื้อเจยุ้ย อันเนี้ยโรงเรียนโพนพิทยาคมค่ะ
วันนี้นะคะดาและน้องทิพย์นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ